ผมคิดว่าผมคงจะถ่าย วิดีโอไม่ได้ไปสักพักเลยนะครับ เนื่องจากฝนมันตกหนักผมจึงจำเป็นต้องเก็บกล้องของผมก่อน เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปครับว่าผมจะไปถึงบุรีรัมย์กี่โมงครับผมโอ้โห สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ใน Channel Biker StoryTH นะครับ อี พี ที่สองแล้วที่ผมจะเดินทางนะครับไปอุดรธานีนะครับ แต่ว่าจุดมุ่งหมายแรกของเราเนี่ย อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผมบ้านใหม่ชัยพจน์เนาะตำบลบ้านกู่สวนแตงนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดฝน อยู่ที่ วังน้ำเขียวนะครับผมตอนนี้ผมติดฝนอยู่วังน้ำเขียวโอ้โห เสียงรถดังมากเลยนะครับ เสียงรถดังมากก็ ตอนนี้พายุเข้าแรงมากนะครับผม ตอนนี้ อู้ยหนาว หนาวมากครับผม ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง วังน้ำเขียวแล้วนะครับผมผมขึ้นเขาปากมาแล้วนะ แล้วที่ต่อไปก็จะเป็นอำเภอปักธงชัยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเลี้ยวไปทาง เขาเรียกอะไรนะ ที่เราจะไป บุรีรัมย์นะครับผมผมจะไปบ้านเพื่อนผมก่อนที่บุรีรัมย์นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ขึ้นเขาปักมานะครับ อี พี นี้ก็หนาวมากๆนะครับฝนตกโอ้โห ตอนนี้ลมแรงมากนะครับบริเวณนี้มันเป็น ยอดเขาด้วยนะครับวังน้ำเขียวนะครับ โอ้ หนาวจัดอะท่านผู้ชมหนาวมากเลย เอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยว เรารอให้ฝนเบากว่านี้ก่อนนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นลมพายุด้วย ถ้ามันเบากว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปเดินทางต่อแล้วกันนะครับผม ผมออกจากชลบุรีตอน อ่าประมาณบ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงแล้วก็ มาถึงเอ่อช่วงเอ่อกบินบุรีนะครับประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับผมใช้เวลาชั่วโมงครึ่งจากชลบุรีมานะครับก็ ฝนตกบ้างหยุดบ้างนะครับพอทำความเร็วได้นะครับแต่พอเลยปราจีนมาเนี่ยผมไม่สามารถทำความเร็วได้เลยนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะเดี๋ยว มาติดตามชมต่อแล้วกันนะครับว่าผมจะไปได้หรือเปล่านะครับแล้วผมจะไปถึงบ้านเพื่อนผมนะครับที่บุรีรัมย์ตอนกี่โมงนะครับผม มาติดตามชมกันเลย วันนี้เช้า เช้าวันที่เก้า
ไปเหยียบอะไรอ่ะ
ตะปูตัวเบลเลอร์เลย เหยียบเหยียบตะปูมา ครับ มันรั่วอยู่เนี่ยตรงนี้
ตะปูออกแล้วใช่ไหม
ยังครับยัง
โอ้เสียงมันออกเสียงล้มออก ดัง ดังซีซีเออ ดังซีซีได้เนาะ มาเส้นไหน มาเส้นเขาปักนี่เหรอ
มา เขาปักเออตรงนั้นมันเหมือนมีก่อสร้างด้วยน่าจะโดนมาตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ
ตรงเขาปักอ่ะเพราะว่าเขาเห็นกันเขาเขา เขาขยายถนนไหมมานี่มันก็ตัด เปลี่ยนเลนฝั่งนั้นฝั่งนี้แหมตรงเขาปักแหม มันสู้ข่อยไปแหม แมน เพราะว่ารอมันใหญ่ดอกลมมันหลายตัวมันเสียออก อืม ก็ค่อยๆไปค่อยๆมาเด้อ โอ้ยมันเป็นอย่างเดียวนี้ มันค้างใส่
ตอนนี้ก็ โอ้ รอแปดโมงนะครับเขาบอกว่าร้านจะเปิด
เอาละครับ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ ฝนปล่อยนิดๆ ก็ไปปะยางมาแล้วนะครับ แต่เป็น ปะยางแบบตัวหนอนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะปะอยู่แค่ไหนนะครับ เพราะว่ารถเรายังต้องวิ่งอีกไกลนะครับ เพราะว่า จุดหมายปลายทางผมเนี่ยคืออุดรธานีนะครับผม เกือบเกือบถึงอำเภอบ้านดุงนะ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรครับ เกือบเกือบสามร้อยกิโลเมตร ไปเริ่มออกเดินทางนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มออกเดินทางมาสักพักนะผม ยังเป็นกังวลเกี่ยวกับยางของผมอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยว เราไปเจอกันที่อุดรเลยดีกว่า เพราะว่าเหมือนวันนี้ผมก็คงจะไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกนะ ฝนมันเริ่มจะตกอีกแล้วนะครับ อาจจะต้องเก็บกล้องอีกนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อุดรเลยดีกว่าครับ เอาละครับผม สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เกี่ยวกับเรื่อง อ่า ยางของรถผมนะครับ ที่ขับจากบุรีรัมย์นะครับ มาถึงอุดรธานีนะครับ เป็น ระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กว่าโล หรือ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าโลเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วนะ ก็คือมันมีปัญหาคือยางที่เราปะมาเนี่ยครับ มันมีอาการบวม เพราะว่า อ่า ผมสิ่งที่ผมไปโดนมาครับ มันจะเป็นหัวลวดเชื่อมนะครับ ที่ว่าเขาเชื่อมเสร็จแล้วผู้รับเหมาเนี่ยเขาโยนทิ้งไว้บนถนนนะ ผมก็โดนมาแล้วทีนี้เวลามันแทงเข้าเนี่ย มันไม่ได้แทงตรงๆนะครับ มันแทงเข้าแบบเฉียงๆ ซึ่งเวลาพอมันแทงเข้าเฉียงแล้วเนี่ย แล้วเวลา เราปะยางด้วยการแทงตัวหนอนเนี่ย มันเลย นะครับ ไม่ค่อยอยู่นะครับ ตอนนี้ยางก็เลยมีปัญหานะครับ สังเกตเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ยางรถผมมันบวมออกมาอย่างนี้ครับทำให้มันอันตราย นะครับผมก็ได้ไปปรึกษา ผมก็เลยไปปรึกษาช่างนะครับแถวนี้ว่า เราสามารถทำอะไรกับยางได้บ้างนะครับ steam ได้หรือเปล่านะช่างบอกว่า steam ไม่น่าจะอยู่นะครับผมจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแล้ว ในอำเภอบ้านดุงเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับผมไม่สามารถหายางไซส์หนึ่งร้อยแปดสิบมาเปลี่ยนได้นะครับคือช่างเขามีใหญ่สุดแค่หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะสำหรับเปลี่ยนพวก อาร์ สิบห้า หรือ ซี บี อาร์ นะครับสองร้อยห้าสิบ สามร้อยประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีไซส์หนึ่งร้อยหกสิบเลยแต่ไซส์หนึ่งร้อยหกสิบก็จะเป็นยางมือสองนะครับยางเปอร์เซ็นต์ ก็ สำหรับพวก อี อาร์ หก เอ็น นะครับผมไซส์หนึ่งร้อยหกสิบ ทีนี้ผมก็พยายามตามหาอยู่ก็ ไปเจอที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับผมอยู่ที่สันตพลนะสันตพลอยู่ในตัวอุดรนะครับผม ห่างจากบ้านดุงไปเนี่ยเจ็ดสิบกิโล นะครับผมก็ พรุ่งนี้ผมก็จะไป เปลี่ยนยางนะครับผมเปลี่ยนยางแล้วก็ ยางที่ได้ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์แหละแต่คือมันมันต้องหาที่ใกล้ๆนะเพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ผมจะขับไกลได้หรือเปล่านะครับผมผมก็กะว่าจะเปลี่ยนไปก่อนนะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะ แล้วพอผมกลับไปถึงบ้านผมที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยผมถึงจะไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็โอ้โหสงสาร สงสารลูกชายเต้าหู้นะครับผม น้องเต้าหู้ของเรา โอ้ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้ผมจะขับรถ ไปถึงหรือเปล่าเจ็ดสิบกิโลผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมไม่ค่อยมีคลิปแบบว่า ขับรถหรืออะไรมากมายให้ทุกคนดูนะเพราะอย่างที่รู้ว่า ช่วงนี้พายุมันเข้านะครับผมแล้วผมขับรถมาเนี่ยคือ ผมต้องเก็บกล้องตลอดเลยนะครับผมฝนมันตกนะ ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้นะครับอาจจะดูน่าเบื่อไปมากนะแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรนะเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะพาไป เอ่อเที่ยวนะครับผมภายในพื้นที่ภาคอีสานนะครับผมว่ามีตรงไหนน่าเที่ยวบ้างนะครับเดี๋ยวรอติดตามดู อี พี หน้านะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ